ขออนุญาตแนะนำวิทยากรท่านแรก ท่านดร.สุรัตน์ ยุทธเสรี ประวัติด้านการศึกษา ประกาศนียบัตรการศึกษาระดับสูง ปริญญาตรี กศบ.ภาษาอังกฤษ ปริญญาโท กสม.การมัธยมศึกษาการสอนภาษาอังกฤษ และปริญญาเอก การบริหารและจัดการนานาชาติ ประวัติด้านการทำงาน ท่านดร.สุรัตน์ ครู2 อาจารย์ 1 อาจารย์ 2 ครูใหญ่อาจารย์ใหญ่โรงเรียนปิยชาติพัฒนา และผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองนครนายก สุดท้ายเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนนวมราชานุสรณ์ ก่อนที่ท่านจะผ่านตัวเองมาในปัจจุบันนี้ ซึ่งผู้เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนไอเวิลด์และประธานหน่วยพัฒนาครูไอเวิลด์ประธานหลักสูตรออนไลน์ ประธานกลุ่มบริษัทในเครือไอเวิลด์และผู้จัดการโครงการวิทยากรประธานหลักสูตรโครงการยกระดับท้องถิ่นไทย 4.0 มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา วิทยากรท่านต่อมา ท่านอาจารย์ยุทธ อัครางกูล การศึกษา ปริญญาตรี กศบ.เอกคณิตศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ประทุมวัน และปริญญาโท สสม.เทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประสบการณ์การสอน อาจารย์ยุทธเป็นครูผู้สอนวิชาคณิตศาสตร์ในระดับมัธยมศึกษา ปีที่ 1-6 ในปี 2525 ถึง 2563 และเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการ และดำรงตำแหน่งรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนกระทุ่มแบน วิเศษสมุทรคุณในปี 2561 ถึง 2563 ตำแหน่งและวิทยาฐานะก่อนเกษียณ ดำรงตำแหน่งคศ3 คณิตศาสตร์ โรงเรียนกระทุ่มแบนวิเศษสมุทรคุณ จังหวัดสมุทรสาคร ประสบการณ์เกี่ยวกับการพัฒนาครู เป็นประธานหลักสูตรครุพัฒนาการประยุกต์เครือข่ายสังคมออนไลน์ ในการจัดการเรียนรู้ยุคไทยแลนด์ 4.0 และการประยุกต์ Google App ในการจัดการเรียนรู้ยุคไทยแลนด์ 4.0 ปี 2561 ประธานหลักสูตรครุพัฒนาการประยุกต์เทคโนโลยีดิจิทัลสู่ห้องเรียนยุคไทยแลนด์ 4.0 และการประยุกต์ Google App ในการจัดการเรียนรู้ยุคไทยแลนด์ 4.0 ปี 2562 อย่างต่อเนื่อง ณ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเลขาธิการสมาพันธ์แพลตฟอร์มเพื่อการศึกษาและอาชีพประเทศไทย วิทยากรลำดับต่อมาอาจารย์ Pranpriya Janin ระดับการศึกษาจบปริญญาตรี หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิตสาขาภาษาไทย ระดับปริญญาโท หลักสูตรศึกษามหาบัณฑิต สาขาวิชาเอกการสอนภาษาไทย ประสบการณ์การสอน เป็นครู คศ2 ที่โรงเรียนบ้านหนองหัดใหญ่ จังหวัดสมุทรสาคร และดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองหัดใหญ่ ตำแหน่งวิทยาฐานะ เป็นครูคศ2 ที่โรงเรียนบ้านหนองหัดใหญ่ จังหวัดสมุทรสาคร ประสบการณ์เกี่ยวกับหลักสูตรที่อบรม เป็นวิทยากรอบรมครู ในสังกัดสพป.สมุทรสาคร และเป็นครูวิทยากรสอนในหลักสูตรทางด้านโปรแกรมการใช้แพลตฟอร์ม ระบบ LMS ลำดับต่อมา ท่านอาจารย์ขวัญฤทัย ท่างเหล็ก การศึกษา ระดับปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิตวิชาเอกคณิตศาสตร์ เกียรตินิยมอันดับ2จากสถาบันราชภัฏเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรี ระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตบางเขน กรุงเทพมหานคร ประสบการณ์การสอน เป็นครูผู้สอนรายวิชาคณิตศาสตร์ 2549 จนถึงปีปัจจุบัน ตำแหน่งวิทยาฐานะปัจจุบันนี้เป็นคุณครูคศ3ที่โรงเรียนพรหมานุสรณ์จังหวัดเพชรบุรี ประสบการณ์เกี่ยวกับหลักสูตรที่อบรม เป็นวิทยากรอบรมครูหน่วยพัฒนาครูไอเวิลด์และสมาพันธ์แพลตฟอร์มเพื่อการศึกษาและอาชีพประเทศไทย ลำดับต่อมา อาจารย์กฤษณะเจียทา การศึกษา จบการศึกษาปริญญาตรี2ใบ ใบแรกปริญญาตรีในหลักสูตรการศึกษาบัณฑิตสาขาภาษาอังกฤษ ปริญญาตรีใบที่2ระดับหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิตสาขาภาษาอังกฤษ ประสบการณ์การสอนครูขั้นวิกฤตในปี 2560 ถึง 2561 และครูผู้ช่วยโรงเรียนกระทุ่มแบนวิเศษสมุทรคุณ ในปี 2561 ถึง 2563 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูคศ1ที่โรงเรียนกระทุ่มแบนวิเศษสมุทรคุณ จังหวัดสมุทรสาคร ประสบการณ์เกี่ยวกับการสอนหลักสูตรที่อบรม เป็นผู้เชี่ยวชาญการใช้แพลตฟอร์มที่มีระบบ LMS และระบบ MIS ลำดับต่อมาอาจารย์พิชยามนเกษมคุณ การศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกคณิตศาสตร์ เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง จากสถาบันมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง จังหวัดราชบุรี ประสบการณ์การสอน เป็นครูผู้สอนรายวิชาคณิตศาสตร์ ในปี 2558 จนถึงปัจจุบัน ปัจจุบันนี้ดำรงตำแหน่งครูคศ1ที่โรงเรียนกุศลวิทยา จังหวัดสมุทรสาคร ประสบการณ์เกี่ยวกับหลักสูตรที่อบรม เป็นคุณครูผู้เชี่ยวชาญทางด้านการใช้แพลตฟอร์มที่มีระบบ LMS และ MIS